สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มีนาคม 2560 วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งคือเป็นวันรับปริญญาของเด็กป.ตรีมหาวิทยาลัยโตเกียวครับ บรรยากาศก็เลยเป็นแบบข้างหลังนี้ คือทุกคนอันนี้คือน่าจะเพิ่งเสร็จเข้าจากการเข้าพิธีมาในการรับใบปริญญา คนก็จะ อารมณ์กันประมาณนี้ ยืนเต็มไปหมดเลย บางคนก็จะใส่ ชุด ฮากามะ อย่างผู้หญิงก็จะใส่ฮากามะกัน ก็ผู้ชายก็จะเช่าอาจจะเช่าชุดครุยแบบนี้ แต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่สูทกัน เพราะว่าถ้าเขาต่อโทเขาก็ค่อยเช่าสูททีเดียวตอนป.โทไปเลย ก็มีผู้ปกครองมาแสดงความยินดีเต็มไปหมด แต่ว่า ไม่เห็นแน่นเหมือนที่เมืองไทยเลย อาจจะว่าเพราะว่าพิธีมันเสร็จเร็วด้วย แล้วก็มีหลายรอบครับ งั้นวันนี้ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ